ถามกันเข้ามาเยอะเหลือเกินนะครับว่าวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะคาบ้านหรือเปล่าคลิปนี้ของนัดมีคำตอบอย่างแน่นอนครับในโลกฟุตบอลของเดอะนัทวันนี้ครับกับโปรแกรมฟุตบอลประจำวันที่ สิบหก สิงหาคมครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เรารอคอยกลับมาประเดิมสนามนัดแรกกันแล้วโดยทางด้านเจ้าถิ่นครับอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดครับต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มนั่นเองครับสำหรับคู่นี้บทวิเคราะห์เต็มรูปแบบจะเป็นยังไงดูคลิปนี้ให้จบรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับในโลกฟุตบอลของเดอะนัทเมื่อวานนี้ขอแสดงความยินดีครับกับพี่พี เอฟ ซี ที่ติดตามผลงานของนัดหน้าช่องทุกคนเลยครับสามคู่เน้นๆใส่หนักๆที่จัดวางไว้ให้หน้าช่องไม่ทำให้ผิดหวังมาเต็มมาครบและในครอบครัวของนัทครับยินดีกับพี่ๆสมาชิกทุกท่านจริงๆครับเมื่อวานนี้ตระกูล วี ไอ พี ก็ทำงานเข้มๆกันไปสองตัวและชุดอัลบั้มสามก็แตกเข้มๆกันไปถึงสองชุดครับใครนะครับที่อยากเข้ามาดูผลงานในครอบครัวครับอยากเข้ามาติดตามแนวทางฟุตบอลดีๆแบบนี้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงขอเพียงเปิดใจเข้ามาได้เลยครับกับคำพูดที่นัดพูดเสมอว่าไม่กล้าเปิดใจก็อยู่ที่เดิมหากใครเปิดใจแล้วทางเข้าครอบครัวอยู่ใต้รูปโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับกับสามคู่เน้นๆใส่หนักๆในโลกฟุตบอลของเดอะนัทวันนี้จะมีคู่ไหนทีมไหนกันบ้างไปชมกันได้เลยครับ ประเดิมสนามกันที่คู่แรกครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่หลายๆคนรอคอยครับค่ำคืนวันนี้ตีสองครับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดครับต้อนรับการมาเยือนของเจ้าสัวน้อยอย่างทางด้านของฟูแลมสำหรับคู่นี้เองก่อนลงเตะครับสื่อต่างประเทศเองหยิบยกให้กับผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับถูกมองว่าเหนือกว่าหนึ่งตุงเพื่อเสมอตัวครับสองตุงถึงจะได้เฮแบบเต็มอิ่มเต็มคำครับเมื่อนัดมองดูจากโจทย์ที่เปิดมาเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายในภาพรวมและความพร้อมของทั้งสองทีมครับสำหรับคู่นี้เองแล้วรูปแบบเกมน่าจะอึดอัดพอสมควรด้วยการที่เป็นเกมเปิดสนามคู่นี้ครับนัดมองดูจากภาพรวมทุกอย่างเน้นๆหนักๆครับไปที่ทีมเยือนอย่างทางด้านของฟูแลมได้เลยครับเจ้าถิ่นครับอย่างทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองวันนี้ในเรื่องของกระแสอาจจะดูเอ็นเอียงครับไปที่เจ้าถิ่นอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ภาพรวมเนี่ยก็ต้องบอกว่าผลงานในช่วงกระชับมิตรรวมไปถึงเกมล่าสุดครับก็เพิ่งอกหักครับพลาดท่าในการดวลเป้าครับแพ้จุดโทษให้กับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาเกมนี้ก็ต้องบอกว่าทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองภาพรวมในช่วงระยะที่ผ่านมาครับก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่วันนี้อาจจะได้เปรียบครับที่มีโอกาสเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มแต่ด้วยกระแสวันนี้หากเจาะลึกเข้าไปดูจริงๆนัดก็มองว่าความน่าสนใจอยู่ที่ด้านของฟูแล่มมากกว่าครับส่วนทีมเยือนอย่างฟูแล่มเองสภาพความพร้อมของทีมก็ถือว่าสมบูรณ์แบบในระดับหนึ่งครับและฟูแล่มครับก็ต้องบอกว่าภาพรวมในช่วงกระชับมิตรที่ผ่านมาก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งแล้วกระแสภายในวันนี้เองความน่าจับต้องเนี่ย ดูแล้วครับอยู่ที่ด้านของฟูลแลมมากกว่าวันนี้หากแย่ที่สุดจริงๆครับทางด้านของฟูลแลมเนี่ยจะบุกมาพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เกินหนึ่งประตูเต็มที่ก็ยกครับแต่มุมเสมอมีโอกาสหน้ากว้างเสียเหลือเกินเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้ฟุตบอลสองหน้าครับอย่างทางด้านของฟูลแลมน่าจะทำให้พี่ท่านสุขสมหวังมากยิ่งกว่าสำหรับคู่นี้เองแล้วเน้นๆหนักๆครับเทหน้าตักไปที่ทีมเยือนอย่างฟูลแลมฟินจัดๆอย่างแน่นอนครับลุยกันต่อครับที่ตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีได้เลยครับวันนี้ก็เป็นทางด้านศึกครับทางด้านของลีกเอิงฝรั่งเศสวันนี้เลอฮาฟเองครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมแข็งแกร่งเลยครับอย่างทางด้านของเปเอสเชสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะสื่อต่างประเทศหยิบยกให้กับเปเอสเชดูเหนือกว่ากับโจทย์วันนี้ครับหนึ่งตุงครับยังไม่เพียงพอบังคับชนะด้วยผลต่างประตูอย่างน้อยสองเมล็ดเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาครับและเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของภาพรวมกระแสภายในความพร้อมของทั้งสองทีมครับสำหรับคู่นี้เองแล้วเน้นเน้นหนักๆครับเทหน้าตักไปที่เปเอสเชได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างเลอฮาร์ฟเองครับในช่วงกระชับมิตรการเตรียมความพร้อมที่ผ่านมาผลงานเนี่ยย่ำแย่เสียเหลือเกินครับตลอดระยะเวลากระชับมิตรห้าเกมที่ผ่านมาเก็บชัยได้เพียงหนึ่งเกมเท่านั้นเองแนวรับเสียประตูค่อนข้างที่จะเยอะแนวรุกผลิตสกอร์ไม่ค่อยได้วันนี้อาจจะดูได้เปรียบครับที่เลอฮาร์ฟมีโอกาสได้เล่นในบ้านของตัวเองแต่การเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนครับทีมที่คุณภาพคับแก้วอย่างในด้านของเปเอสเชวันนี้เป็นงานที่ยากสำหรับเลอฮาร์ฟอย่างแน่นอนครับเปเอสเชครับในช่วงกระชับมิตรที่ผ่านมาผลงานถือว่าโดดเด่นเลยครับไม่แพ้ให้กับใครเลยแนวรุกยังคงผลิตสกอร์ได้แบบต่อเนื่องบวกกับกระแสวันนี้เองก็เททีมเยือนอย่างเปเอสเชค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรครับวันนี้เปเอสเชบุกมานะครับในเรื่องของระบบทีมขุมกำลังกระแสทุกอย่างดูดีเสียเหลือเกินหนึ่งประตูกับชัยชนะของเปเอสเชครับมีให้เห็นอย่างแน่นอนไปลุ้นประตูที่สองเพื่อกินเต็มได้เลยครับวันนี้ลีกเอิงฝรั่งเศสครับเน้นๆหนักๆไปที่ทีมเยือนอย่างเปเอสเชรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ ห้าทุ่มตรงครับวันนี้ครับมองไปที่ศึกฟุตบอลโปรตุเกสได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างซานต้าคาร่าครับมีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมแข็งแกร่งอย่างในด้านของปอโต้นั่นเองครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะสื่อต่างประเทศหยิบยกให้กับทีมเยือนอย่างในด้านของปอโต้ถูกมองว่าเหนือกว่าครับหนึ่งตุงได้เฮเล็กๆสองตุงครับถึงจะได้เฮแบบเต็มอิ่มเต็มคำเมื่อมองจากภาพรวมมองจากโจทย์เจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายในภาพรวมความพร้อมของทั้งสองทีมคู่นี้ครับเน้นๆหนักๆครับเทหน้าตักไปที่ทีมเยือนอย่างปอโต้ได้เลยครับเจ้าถิ่นครับอย่างด้านของซานต้าคาร่าเนี่ยผลงานโดดเด่นเสียเหลือเกินครับห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการไม่แพ้ให้กับใครเลยเก็บชัยชนะไปถึงสี่เกมจากห้าเกมหลังสุดเสมอไปหนึ่งเกมครับและวันนี้ยังได้เปรียบครับที่ได้เล่นในบ้านของตัวเองสถิติในบ้านก็แข็งแกร่งเสียเหลือเกินครับห้าเกมหลังสุดไม่พ่ายให้กับใครเลยในถิ่นเก็บชัยไปถึงสี่เสมอหนึ่งครับส่วนทีมเยือนอย่างปอโต้ก็ถือว่าผลงานโดดเด่นและก็ยอดเยี่ยมสมกับเป็นปอโต้จริงครับห้าเกมหลังสุดเก็บชัยไปถึงสี่เสมอหนึ่งวันนี้อาจจะดูเสียเปรียบที่รับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนครับแต่เกมเยือนเองปอโต้ห้าเกมหลังสุดก็เก็บชัยติดต่อกันมาถึงห้าเกมติดๆเลยวันนี้ครับเมื่อมองดูจากกระแสที่เปิดมานะครับต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะเอ็นเอียงไปที่ทีมเยือนอย่างปอโต้ คุณภาพฟุตบอลครับเปรียบเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์หมัดต่อหมัดแล้วก็ยังมองว่าปอร์โต้ดูเหนือกว่าย้อนกลับไปในเรื่องของ head to head ต่อให้ผลงานในช่วงหลังเนี่ยฟอร์มจะค่อนข้างสูสีกันแต่สุดท้ายแล้วที่เด็ดที่ขาดความคงเส้นคงวาแนวรุกที่มีการจบสกอร์ที่ดีกว่านัทก็ยังมองว่าเป็นในด้านของปอร์โต้ที่ทำได้ดีกว่าครับวันนี้ปอร์โต้จะบุกมาเก็บชัยได้อย่างแน่นอนครับหนึ่งประตูนี้เห็นแน่ๆไปลุ้นประตูที่สองกันได้เลยครับเน้นๆหนักๆไปที่ทีมเยือนอย่างปอร์โต้ได้เลยครับและนี่คือโลกฟุตบอลครับของเดอะนัทในค่ำคืนวันนี้ใครที่มีความคิดเห็นเหมือนกันกระโดดขึ้นรถคันเดียวกันได้เลยครับเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องครับตามเข้ามาเจอเจอกับนัทและครอบครัวได้เลยครับทางเข้าใต้รูปโปรไฟล์สำหรับค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขครับจะเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ